ชุปปปีจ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 ุปปปี หลังด้านหลังชุปปปี ครับ สวัสดีเพื่อนๆทั้ง 80,000 คนด้วยนะฮะ
เจ็บไปช่วยไป
จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนนี่ไงหามจะหนีไปไหน นี่ไง อย่าทะลึ่งไอ้น้องอย่าทะลึ่ง ด่านนี้ที่จริงต้องเล่นลูกซองนะถึงจะมัน ตายตายตาย โอ้โห what the what the what the แตกครับผม หลังขาดเขาเรียกหลังขาดเพิ่งหัดเล่นนะครับเล่นไม่เก่งไงขออภัยด้วยนะ ไอโบกดแม่งเลยมันไส้ กดแม่งเลยกดแม่งเลยบอกแล้วกดหัวกดหัวกดหัว เฮ้ยโอ้โหแม่งมาหลัง นี่ไงนี่ไงเต็มเต็มนี่ไง เจอโจทย์พอดี
มี
นี่ไงนี่ไงมันไส้ มันไส้ อยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยมาแล้วซ้ายมาแล้วซ้ายมาแล้ว นี่ไงเข้าหน้าเขาบอกเลยยิงเข้าหน้า สวัสดีฮะชูปาปีมูเยโย ชูปาปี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  หลังด้านหลังชูปาปี เฮ้ยนี่มายืนควงกระบองอะไรวะน่ะ เฮ้ยขวาขวาชูปาปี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 มูเยโย นี่ไงเขาเรียกหนังศีรษะเปิด <coughs> เออ แปลว่าอะไรวะ
น้ำตา
แปลว่าเออ เออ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  แล้วมายืนเต้นอะไรวะนะเพื่อนโดนยิง หัวแตกหัวแตกเลยเหรอ จะไปไหนจะไปไหน เฮ้ยตายตายจุปปปีจุปปปีจุปปปี มันยิงกันอยู่ตรงไหนเฮ้ย นี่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  นักเรียนญี่ปุ่นเนี่ยนักเรียนญี่ปุ่นเนี่ย ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นนะนี่ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นนะ สวัสดีเพื่อนๆทั้ง8 ล้านคนด้วยนะครับผม โอ้โหหลังขาด โอ้โห กระโดดขึ้นไปเจอตอ มันอยู่นู่นนะครับมันอยู่นู่น บวกแม่งเลย บวกแม่งเลยบวกแม่งเลย เฮ้ยโอ้โหมันอยู่นู้น ไอ้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะครับยิงญี่ปุ่นมาแล้วฮะ ดีขึ้น ชูปาปี ชูปาปี คุณพลอยรู้จักชูปาปีมูเยโย่ไหมครับ
เนี่ย
หุยเข้าหัว <laughs> หัวเปิด โดนยิงเข้าหัวเลยอะ ทีมนี้มันเอาเรื่องว่ะ
บอกฝันดีเพื่อนหนูหน่อย
เพื่อนคนไหนอะ
โอ้ยเจ้าของรหัสเกมนี่ล่ะ
อ๋อ บอกให้บอกฝันดีเจ้าของใช่ป่ะเจ้าของมีแฟนยัง
มีแปะ
ฝันดีครับฝันดีครับ ฝันดีสำลีแปะหัวนะครับผม เพื่อนเพื่อนทั้งเพื่อนเพื่อนใน stream ทั้ง800,000 คนเป็นพยานนะครับผม
นะนะนะ
วิ่งกันเจียวเลยวิ่งกันเจียวเลย โอ้โห แตก คุณพลอยครับฝันดีนะครับไอ้นี่อะไรวะเนี่ยมันเห็นวิ่งไปวิ่งมา
ปัญญาปัญญา
เฮ้ย ยิงทะลุเลยเหรอสบรัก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 สบรักรักมูจะปีมูเยโย เฮ้ยหลัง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  มาเด้อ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 ชุปปีมวยยิงโยชุปปีชุปปีชุปปีโอ้ยหลังหลังหลังแตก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  ตายตายตายเอาตาย คนโลก คนโลก เราจะบุดอาฆาตทุกสิ่งอย่างที่เรามีทะลุมันให้ทะลุยังไม่หยุดยัง ตับสั่นตับสั่นเขาบอกตับสั่น ไหนวะไหนวะ ตับสั่นตับสั่นเขาบอกตับสั่นหูย ยิงไม่โดนโดนแค่นัดเดียวอีกนัดหนึ่งไม่โดนเราจะบุกอัดค่าด้วยสิ่งทุกอย่างที่เรามีทะลุมันให้ทะลุยังไม่หยุดยัง ตายวะเฮ้ยตายตาย นี่ไงนี่ไงอับดุล อย่าทะลึ่ง มันมีม่านพลังอ่ะ นี่ไง นี่ไงนี่ไง <laughs> นี่ไง เอาแล้วพวกเราไปต่อ ยุงกัดด้วย เต็มเต็มครับเต็มเต็มเฮ้ยนี่ เฮ้ยโดนหัวแล้วนัดนึงโดนหัวไปแล้วนัดนึง ดิบนะงะดิบนะงะดิบนะงะ เขาบอกว่าอย่าดิบอย่าทำตัวดิบไม่งั้นเละ เอา เพื่อนตัวเองนี่หว่าแตก ไปยิงศพเพื่อนตัวเองเฉยเลยอะไรอะ มาแล้วมาแล้ว ดินหมดบอกไว้ก่อน เข้าหัวไปแล้วนัดนึงเข้าหัวไปแล้วนัดนึง นี่ไง ลงไปดิ้นครับลงไปดิ้น ดิบดิบนะเหรอเฮ้ยดิบนะเหรอดิบนะเหรอดิบนะเหรอ โอ้โหหัวแตก ดังโพกเข้าหัวดังโพก โอ้โหจ่อหัว <laughs> เข้าหัวดังโพกเขาเรียกเข้าหัวดังโพก ในปืนนี้แรงดีวะ นี่อ่ะโอ้โหเข้าหัวดังโพก ยิงกันตรงไหนวะ เข้าหัวดังโพนี่ไงเข้าหัวดังโพ <laughs> เฮ้ยปืนนี้มันเอาเรื่องว่ะ ปืนนี้โคตรเอาเรื่องเข้าหัวดังโพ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  เข้าหัวดังโพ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  เข้าหัว <laughs> เข้าหัวดังโพ โอ้โหเข้าหัวดังโพ โอ้โหเข้าหัวโอ้โหเข้าหัวโอ้โหเข้าหัวนี่เข้าหัวดังโพ เล่นลูกซองเล่นลูกซองกับพี่อะน้องเล่นลูกซองกับพี่อะน้องทะลึ่งแล้ว มันเดียวปืนนี้ โอ้โหติดบันได ชุบปีชุบปีชุบปี ชุบปีชุบปี ชุบปี ชุบปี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  ชุบปีมุนเยเนอะห้ามทะลึ่งนะครับผมบอกก่อนห้ามทะลึ่งไม่งั้นเละ เฮ้ยโอ้โหต่อยทีเดียวตาย <laughs> วิ่งมาแยบทีเดียวตายเลย ดีขึ้นเขาเลยดีขึ้น ทำอะไรวะน่ะกินกาแฟ สวยงาม วางระเบิดไปแล้ว วางระเบิดไปแล้วตุ้ม เละไหมเละไหม เละไหม เฮ้ยระเบิดระเบิดโอ้โห ตกใจเลยระเบิด กะเหลี่ยงถ้าจะแรงถ้ากะเหลี่ยง เห็นแล้วมันเดือดเห็นแล้วมันเดือด เห็นแล้วมันเดือดเห็นแล้วมันเดือดเห็นแล้วมันเดือด เห็นแล้วมันเดือดเห็นแล้วมันเดือดเห็นแล้วมันเดือด เห็นแล้วมันเดือดเห็นแล้วมันเดือด เห็นแล้วมันเดือดเห็นแล้วมันเดือดเห็นแล้วมันเดือดเห็นหน้าแล้วมันเดือด